ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะ วันนี้ป้อมมาที่ตลาดไอยราค่ะ มาดูว่าทุเรียนที่เขาบอกว่า ขีดละ 30 บาท 40 บาท 55 บาท มีจริงไหมที่แกะแล้ว ป้อมมาดูค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ขีดละ40อย่างนี้ได้เนื้อดีเนาะ เห็นเลยอ่ะ เพราะบางทีเราดูไม่เป็นก็ได้เปลือกไปเนาะพี่เนาะ แต่ลูกก็น่ากินมาก มีแค่ตอกตรงนี้เหรอคะพี่ ตอกทุเรียนมีตอกเท่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะปรากฏว่าที่ตลาดไอยรานะคะ แบบมีทุเรียนที่แกะแล้วนะคะ มีหลากหลายราคามากเลยค่ะ แล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างตัวนี้เป็นหมอนทองกรอบนอกนุ่มในนะคะ แกะแล้วขีดละ 39 บาทค่ะ ก็คือแบบเหลืองน่ากินมากๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแบบเรา ไม่อยากจะไปลุ้นนะคะ เราก็ซื้อแบบนี้ไปได้เลยคือดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีร้านแม่มณีค่ะ ป้อมก็ได้ไปคุยกับเขา เขาบอกว่าช่วงนี้ เริ่มใกล้จะหมดแล้วเนี่ยค่ะ ขีดละ 30 ก็มีค่ะ ป้อมก็ได้ไปคุยกับที่ร้านแม่มณีค่ะ แม่มณีก็บอกว่าช่วงนี้จะมีแกะน้อยลงค่ะ แต่วันสองวันอาจจะมีแกะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ต้องรีบไปดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ซาแล้ว ค่ะ มังคุด 9 โล 200 บาทก็มีนะคะ มีทั้งมังคุดทั้งเงาะ มะม่วง ลองกองมีเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหมอนจากชุมพรนะคะ ที่ป้อมได้ถามกับเจ้าของร้านนะคะ ก็จะมีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกค่ะ ขายปลีกก็จะมี ลูกแบบใหญ่เล็กแล้วแต่ไซส์นะคะ อย่างเงี้ยใหญ่หน่อยก็เนี่ยค่ะ 100 บาทก็มีนะคะ คือแบบดีมากอยากให้รีบมานะคะ ใกล้ซาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนป้อมมาผู้คนก็มาซื้อกันเรื่อยๆนะคะ ป้อมมานี่ก็ 4 5 6 โมงเย็นแล้วค่ะ ประมาณ 2 ทุ่มก็จะปิดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเคอร์ฟิวเนาะ ก็จะปิดเร็วหน่อย แต่ที่ป้อมชอบมากเป็นพิเศษก็คือที่แกะแล้วนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้ขีดละ 40 บาทค่ะ เราเลือกพูได้ด้วยนะคะ แบบว่าจะเอาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีให้เราแบบเลือกแล้วก็ชั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกิโลก็ 400 อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ มะม่วงก็มี มีน้อยหน่า น้อยหน่าป้อมซื้อมาหวานมากเลยนะคะ น้อยหน่านี่กิโลละ 60 บาทนะคะ ป้อมซื้อมา 2 กิโล นะคะ ร้านนี้ก็ทุเรียนสวยค่ะ นี่ 150 นะคะ กรอบนอกนุ่มในหมอน ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ ตลาดไอยราคือดีมากค่ะ ดีจริงๆ ป้อมมาแล้วก็ ชอบค่ะ ดูดิ สวย เนี่ยค่ะน้อยหนาลูกใหญ่หวานหวานค่ะพี่น้อง มาเด้อน้องหน่อยมาเอาไปกินพี่หน่อย พี่จิตแคลรี่ฟาร์ม อันคุณกบ แม่ข้าวปั้น คุณปุ๊ก ทุกคนนะคะ มาแบ่งไปกินเด้อค่ะ ป้อมซื้อมาหวานหวานน้อยหนาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปป้อมนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะลองกองก็มีหนูขาวมาเอาลองกองไปกินเด้อ เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็ เย็นๆแล้ววันนี้ฝนเริ่มจะตกวันนี้ก็เงียบๆหน่อยป้อมมาค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วตบท้ายด้วยป้อมก็ไปซื้อไส้กรอกกิน แล้วก็นั่งรถกลับบ้าน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปป้อมนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ใช่ก็กดผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.